กูจำได้รู้สึกกูตายอยู่เปล่าวะ ทอยเต่าได้4เย้ได้ลงแล้ว
โอ้ยไม่มีตังค์แม้แต่จะฮิวเลยกูอะ
ใช่
เพราะว่าไปฮิวก็เสียตังค์
เองจะเอาไงจะเข้าไปหรือเปล่า
เข้าไปถ้าเจอมึงว่ากูชนะไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไม่ชนะ เพราะว่ามึงเลือดยังไม่ถึงครึ่งเลย
ตอนนี้มึงเข้าไป เจอมันอยู่แล้วใช่ป่ะ
ตายแล้ว กูจำได้กูเคาน์เตอร์
เออ
แล้วกูกดสไตล์แล้วมันเคาน์เตอร์สวนกู
มีวิธีแก้ปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
เข้าปราสาทแล้วไปเพิ่มเลือดซะ
ไม่เข้าปราสาทได้ก็จริงแต่กูไม่มีโล่ กูต้อง ซื้อโล่เมืองหนึ่งแล้วไงเนี่ย
มึงยังไม่มีตังค์ซื้อโล่เลยด้วยซ้ำ
เดี๋ยวนะมีวิธี
มึงยังติดหนี้เขาอยู่เลย
คิดก่อนวิธี
เจอเหตุการณ์นั้นเข้าไปติดหนี้บายกันเลย
เข้าไปปล้นโล่ เข้าไปปล้นร้านค้าเอาโล่แล้วเผื่อปล้นไม่ได้โล่ปล้นได้ดาบอีกไอ้สัส
คือ ต้องเข้าไปปล้นอย่างเดียว ต้องเสี่ยงว่ะ
เพราะไงตอนนี้เลือดกูมันไม่เต็มอ่ะมันเข้าไปมันก็ตายอ่ะ
เย้กินยาเพิ่มแล้ว
เออมีอยู่อย่างนึกออกแล้วทำไงแป๊บนึง แต่ก็ช่วยได้ไม่มากหรอก
ขโมยเองไปด้วย
ไม่เป็นไร มึงตายอยู่ใช่ปะ
ตายหรือฟื้นอยู่ฟื้นแล้วมั้งถ้ากูจำได้กูซื้อโล่มาแล้ว อ้าวกูอยู่ในถ้ำว่ะ
แต่ตอนเนี้ยมึงก็เดี๋ยวถ้ามึงเจอมันมึงก็ตีปกติอ๋อแสดงว่ารอบที่แล้วไม่ได้ save ดิตอนที่มึงตายอ่ะ
เซฟนี่กูเพิ่งมา
เพิ่งมาอีกรอบใช่ปะ
กูมีโล่แล้ว ไอ้เซฟ
งั้นก็วายมึงด้วยแล้วกัน
ไม่จ่ายเว้ยกูโดนยอมโดนเกลียดกูช่างแม่ง
โดนแค่พวก status อ่ะ เดินได้ทีละก้าวมั้ง
สโล
อ๋อ speed down เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก
ช่างแม่งสปีด ไม่อยากจ่ายตังค์หรอก
งั้นมึงความหวังอยู่ที่มึงก็แหละพี่ปืนถ้างั้นอ่ะ กูไม่ลงหิมะแน่นอน
เดอ
สู้ออกคงสู้ลำบากไอ้เหี้ยกูว่า
ไม่มีโล่ไงตบก็ตบ50อ่ะ
นี่อ่ะโหนี่ขนาดสู้เลย monster level 6นะแล้วมึงดูกูดิ ไอ้
เอจียังหลบไม่พ้นเลย
หลบไม่พ้นเลย
คือต้องรอเอจีมากกว่านี้อีกใช่ไหมเนี่ยถึงจะเห็นผลเนี่ย ช่างลำบากยากเข็นแสนเข็น ไทยนี้เข้ามากูฆ่าเลยนะกูฆ่ามันเลยนะ
กูก็ฆ่ากูว่ามันจะมาเดินมาหากูแต่เดี๋ยวดูดิ
กูว่ามันจะเดินมานั่น
เพราะมันเดินเข้ามากระทืบกูตอนนี้กูสู้มันไม่ได้อะ
ไม่
อ๋อมันจะไปถ้ามุดมันเจออย่างเงี้ยให้มันไปช่วยมึงให้มันเอาแหวนไปเลย ถ้ามุดมึงฆ่าแต่ว่ามึงฆ่าได้มึงฆ่าได้ป่ะล่ะมึงน่าจะฆ่าได้ป่ะ
แล้วเราค่อย ฆ่าได้
สอง turn ใช่ป่ะ
แล้วกูก็จะถ้าสมมติมันได้เจอก่อนเงี้ยกูจะทนทอย3แล้วกูแย่งแหวนมันมา
มันได้ตังค์นะเว้ย
นี่คือความชั่วของกู
มันไม่ใช่ความชั่วเหรอเหี้ยไอ้มึงน่าจะฆ่าได้นะอ๋อยังไม่เจอเหรอ
ยัง
โอ้มึงมั้ง
ถ้าสมมติมันได้เจอนะกูจะเข้าไปแจมด้วยเลย อ่ะ รอดูดิว่าใครจะเจอก่อน
ไม่แน่ก็อาจจะเป็นมึง
มัน กูกลัวมันแจมไงเข้าใจปะ ถ้าสมมติกูสู้อยู่สมมติกูเจอก่อนแล้วมันมีสปินไลท์ลาวด้วย
มันแจมแล้วถ้าสมมุติว่ามันเนี่ยมันแจมแล้วปืนมันเข้าไปอย่างนั้นอะ
ตึงเดือดึง
โอ้ยแม่กูเจอออกกูยังสู้ลำบากเลยปืน <laughs> นี่ขนาด monster เมืองหนึ่ง
จะตายไหมเนี่ย อ๋อได้โจมตีก่อนดีไป
แล้วไม่มีทางได้เลเวลเลยนะสู้ไง ไม่เป็นไร
ถ้ามันเจอก่อนนะข้าจะเข้าไปแจม มันไม่มีสปินไลท์ลาวด้วยโหวางแถบ
วาง นิดเดียวไอ้เหี้ยเลือดลด80เองมั้ง
โอเค
กูนึกว่าแม่งเดินเข้ามาเจออะไรมันจะอวยกันเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
ติดพิษด้วย ตื้อตื้อเอ็งว่าสมมติเรากูเจอมันครั้งหน้าเนี่ยเจอเผชิญหน้ามันอ่ะมันจะใช้หอกใส่กูหรือมันจะใช้เวทใส่กู ดูจากการเดาแล้ว
น่าจะใช้การต่อสู้ธรรมดา กูว่ามึงเดินไปวนมึงว่ากูว่ามึงไปเดินไม่ต้องห่างมาทิ้งช่วงวนๆแถวๆมันเลยเชื่อกูเพื่อมันเจอมันก็ได้เข้าไปแจมได้
เฮ้ยแอคแท็กกูดรอป ก็กู
แต่ก็สองแง่สองงามเพราะว่าถ้ามึงเจอมันก็แจมมึงได้เช่นกันก็กระทืบกันไป
ก็กระทืบกันไปอ่ะกูก็ไม่ยอมอ่ะ
มึงก็ไปวนใกล้ๆมันเด้
ก็อยู่แถวนี้ไงกูอยู่อ๋อ
หรือเอาแล้วแต่มึงอ่ะกูแล้วแต่มึง
กูไม่รู้ว่ามันจะไปทางแถวไหนกูกะไปก่อนเพราะมันคงไม่เดินมาแถวนี้หรอกมันคงเดินแถวสักที่หนึ่งอ่ะกูเอาตรงเนี้ย
ว่าไงมึงมีสามเต่าด้วยอ่ะ
กูมี3เต๋า ตื้อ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  ตื้อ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 จ้า ทีอย่างงี้ไม่เจอ ตื้อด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 ื้อ
เลือดกูเหลือ 50อ่ะปืน
ถ้ามึงโดนตบตายเลยในไงเข้าร้านค้าได้
Hey there!
Hey there.
What do you want to sell? What do you want to sell?
ลดไป ยังนิดนึงก็ดี ใช่ป่ะ
What do you want to sell? What do you want to sell?
What do you want to sell? เดี๋ยวขยับขาก่อนดีกว่ากู ถ้ามันเจอนะกูจะเข้าไปบวก
What do you want to sell?
ต้องปล้นแล้วล่ะมึงเอาไม่ปล้นเหรอ
ไม่ถ้ากูปล้นปุ๊บอ่ะกูจะไม่สามารถเข้าไปหาพระราชาเพื่อที่จะช่วยกูฮิวได้
อ๋อ
เพราะตอนนี้กูจะตายกูไม่อยากตาย เพราะว่าถ้าตายกูเดินไกล
กูว่ามันมีสิทธิ์เจอ ไอ้ศาสตร์ขโมย3สปินไลท์ลาวกูไป เร็วมาก
กูว่ามันกะแจมเลยแหละ
กูกลัวว่ามันจะเอาสปินไลท์ลาวกูไปหมดแล้วกูเข้าไปหามันยาก เดี๋ยว
มึงก็เดินเรื่อยเปื่อยต่อไป
ได้แพ็กกูหมด defense กูหมดแล้วด้วย กูว่าเดี๋ยวกูอยู่แถวๆนี้ดีกว่ายังไงกูสปินไลท์ลาวไปหาก็ได้
ลุ้นดีลุ้นดี
อันแรกเลยนะ
เยี่ยม
โจมตีธรรมดาเลย
แล้วมันก็จะชาร์จหนึ่งดอกตาม step อีกรอบนึงก็แค่ลุ้นว่ามันจะได้ใบไหน
defense เลยนะ
defense
เฮ้ย ชา
นี่
อ้าว
ลุ้นกันอีกทีนึง
โอ้ เฮ้ยแต่ว่ามันกูได้หลังกูตายเลยนะ
ตายเดี๋ยวไอ้เหี้ยนั่นมาแจมเหรอด้วย ลุ้นไปแล้วแต่มันจะเลือกใบไหนกูขอทำนายว่าใบที่สอง
มึงรีบเข้าไปเตรียมฟื้นฟูเผื่อดักชิงปล้นมันเลยนะ
แน่นอนเพราะถ้ามันมาแถวเนี้ยถ้ามันได้แหวนไปกูต้องปล้นมันแน่นอน
อย่ามา
นอนก็ใช้ตังค์
เนี่ยเชื่อเลยมันใช้สปินไลท์ลาวเชื่อไหม
อืม
มันใช้สปินไลท์ลาวที่กูนั่น ไอ้สัตว์
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตลกนะ เยโดเกือบแล้ว
โอ้ยแม่ถ้าแม่งใช้
โอ้ย
ถ้าโดนนี่ล่วงเหรอวะมันสายเวทด้วย
ล่วงล่วงล่วง
ไม่แต่มึงมี AGI แล้วนี่
ใช่
AGI มันแค่50เองไม่ต้องกลัว
เฮ้ยแต่ไอจี
แต่ทีไอ้เหี้ยนี่แม่งผิวชิบหายเลยค่ะที่พวกเราโดนอย่างเดียวกูเจอ monster เมืองหนึ่งกูโดนอาจจะตายเลย
ก็ไม่เข้าใจไงถึงได้บอกว่าเกมแม่งอวยบอร์ดเปล่าวะ เฮ้ยตากูจะเสี่ยงละ กูเลือกขวานะ มึงคิดว่าไง
กูคิดว่าใบขวาแต่แล้วแต่เซนส์มึง
ไอ้เชี่ยเอ้ย
กดโอไป เชื่อกูมันชาร์จ
ตายนะ
มันไม่มีวิธีทางมันไม่สไตล์มึงหรอกปืน
ไม่ ลองดู
เผื่อมิดลุ้นมิดมิดมิด
ตาย อ่า
หรือว่าต้องถึงมือกูจริงๆวะ
นี่ขนาดมีโล่ยังเอาไม่อยู่เลย
ไม่หรอกมึงรอดูไอ้เหี้ยคอมไหมมันจะทำยังไงต่อเพราะมันเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วนี่
อ่า
รอดูแล้วเรามาดักกระทืบมันทีหลัง
อ่า
เพราะตอนนี้กูก็หนักหน่วงเหมือนกันเนี่ยกูเดินแค่แมปธรรมดากูยังจะตายเลยกูต้องเดินช่องอย่างเงี้ยคิดดูดิ
อืม อ่า
<laughs> ไม่มีโล่แม่งอยู่ยากว่ะ
อืม
รอดูว่ามันจะยังไง
อืม โอเค เรายังมีเวลาฟื้นหายใจบ้าง
กูว่ามันฆ่าได้มันดูมันอวยกันเอง มิดหรือดูมิด
อ้าวเหรอ ก็กูจะรีบเกิดแล้วกูไปดักปล้นดีไหมเนี่ย มึงต้องรีบเข้าปราสาทให้ไวแบบมีเลือดพร้อมที่จะสู้อ่ะ แต่มึงไม่มี spinner ถ้ามันวิ่งได้ใช้ spinner นั่นน่ะ
กูไม่กลัวคือถ้ากูดักมันระหว่างทางได้กูก็ดัก
อืม
กูไม่สเตนบูละ
อืม
ลงได้ปะ
ไม่ได้
เฮ้ยนี่บ้านกูเองปะวะไม่ใช่
ไม่ใช่บ้านกู
มีบ้านกูเองบ้างปะวะไม่มีเลยเมืองหนึ่งกูไม่ได้ฆ่าเลยรู้สึกว่ากูอ่อนสุดตอนแรก
อืม
เพราะบ้านตัวเองมันนอนฟรีเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวรอดูมันจะยังไงเดี๋ยวกดให้อะไร
เออเองกดแล้วกัน
เนี่ยมันรอค่า
โอเค ยังไม่เจอ กูรีบฟื้นแล้วกูรีบซื้อของแล้วมาหามันเลย
ได้มันจริง นี่โดนศูนย์พันสายเวท
อืม แต่ magic มัน down เดี๋ยวแล้วก็ give up
เดี๋ยวมึงดูอีเนี่ยกูไม่รู้มันจะเปลี่ยนอาชีพเปล่าเพราะว่าถ้ามันเล่น3อาชีพแรกเต็มเนี่ยอาชีพมันปลดล็อกออกมาเต็มเลยนะมึงดู
อ่า มา
อ้าวมันเกิดเลยเหรอ
อืม
มัน turn เดียวเองวะ
สอง turn กูใช้ spin right round รีบตามมา เพื่อทำการดักปล้น
จริงๆถ้ามึงเลือกไพ่ไม่ผิดเนี่ยก็สู้ได้นะเมื่อกี้
เหรอ เออ ใช่ ถ้าเลือกไพ่ไม่ผิดอ่ะ กูสู้ได้เลย
ไอ้ที่แล้วแม่งเสือกเป็น monster ไปอยู่ปกติเวลากูเล่นน่ะมันจะมาเป็น monster ตรง map นี้เว้ยมัน แล้วแต่มัน
อ๋อ
random บางทีก็อยู่ในภูเขานั่น
เออ เอ้ย วันนี้ลดราคา
Like.
เดี๋ยว
So, what do you want to sell?
แป๊บหนึ่งนะ
What would you like? Thanks, mon chéri.
เอามาสักสาม
Thanks, mon chéri.
ยาสักหนึ่ง
Thanks, mon chéri.
แล้ว spin right round
Thanks, mon chéri.
ทเวน สโมเชรี
Thanks, mon chéri. Thanks, mon chéri.
ดีนะวันนี้มันลดราคา แต่กูว่ายังไงเราก็หลบไม่พ้นว่ะ เซนมันน้อยมากอะแต่เอ speed เรามัน drop มากเลยนะ
แต่ไอตัวนั้นมันก็ speed ไม่เยอะเปล่าวะ
แล้วมึงคิดเห็นขนาดเลเวลหนึ่งมันยังตบเรากันได้เลย
ไอ้ กูไม่มั่นใจในความหลบของกูเลยตอนนี้ ขนาดไอ้ใจพวกเราเป็นร้อยนะมึงเป็นร้อยเปล่าวะ
ข่าวร้ายอะไรกัน
ไอ้ใจมึงเป็นร้อยไอ้ใจกู120กว่านะ
อ๋อ
มึงดูไอ้ใจกูดินี่ยังไม่ได้เข้าฉากต่อสู้เข้าฉากต่อสู้มันบวกยิ่งกว่านี้อีก
อ่า อืม เข้าได้ไหม
ไม่ได้ที่เดิมได้5 3รอบแล้ว
อืม ไม่เหมือนคอมนะ อยากเข้าก็เข้า เชื่อยังไงเดี๋ยวมันต้องเดินออกมาอีกทีนึงกูก็รอดักได้
กูก็ดักเพราะยังไงมันได้มามันก็ต้องมาส่งที่ปราสาท
อืม อ้าว
โหเจอ JPC ดีด้วยไอ้เหี้ยที่มันเจอตัวดีตัวเนี้ยดีเลยอ่ะ
อืม
What do you have to sell?
เพราะว่ามันขายของยากหาของขายของยาก
มันไม่ซื้อด้วยเห็นไหมมันไม่ต้องการ
เออดี ดี มา ช่วงนี้ร้านปิดเหรอเฮียทั้งอาทิตย์เลย
ไม่ก็ วีคแรกมันจะปิดเนี่ยตาม step นี่ไม่ใช่เดี๋ยวเวลามันจบ
ไม่
week แล้ววันแรกมันจะปิด
มันเขียนว่า closed temporarily มันมีเทศกาลอะไรของมันไม่เหมือนเป็นช่วงร้านอะไรของมันไม่รู้อ่ะ
เศรษฐกิจซบเซาไง
เออ15กูไปดักรอสปินไลท์ลาวก่อน เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม โอเคตรงนี้ เจอบานชี
แล้วต่อให้ไปเมืองใหม่กูก็ไม่มีตังค์ซื้ออาวุธอยู่ดีอะปืน
อืม ชอบ แต่ก็ยังก็ไปเก็บเลเวลมอนเหมือนเดิมอ่ะได้ตังค์มา
ต้ องกด strike บอสสักตัวหนึ่งแล้วกูถึงจะปลดหนี้ได้
อืม
บอสแดงต้องเปิดไพ่ได้ก่อนด้วย
อืม
หรือบอสเล็กก็ได้
เฮ้ยเข้าได้แล้ว Welcome back ตอนนี้มึงพังงานละ ก็ยังไม่ถึงพังงานมาก
แล้วก็มีวิธีหนึ่งก็คือ
ไม่มีอะไรให้พระราชา
กระทืบไปเหี้ยคอมนั่นน่ะแล้วเอาหนี้ให้มันเพราะตอนนี้จริงหนี้กูอยากจะหมดแล้วมันมายัดให้กูอีก100,000
อ่า มึงก็เอาเลย มึงเข้าไปจัดการอืม
เอากูรอทืบ กูต้องจริงๆแล้วถ้ามี3เต๋าได้จะดีมากเลย
อ๋อ
Come back.
เพราะมันเข้าหามันก็ยากเหมือนกันใช่ไหม
เพราะยังไงอ่ะเชิญหนึ่งอ่ะมันเอากูไม่ล่วงอยู่แล้วแหละเลือดกูเยอะต่อให้กูเพราะกูเคยเจอมาแล้วมันตีกูไม่ตายถูกป่ะ
อืม
แล้วกูกะสไตล์เลยอ่ะถ้ามันกิฟอัพ
ถ้ามันโดนโจมตีปุ๊บก็นั่นอ้าว
เหี้ย ต้องรอมันกี่ชาติเนี่ย กว่ามันได้ลบ
ฮะ
กว่ามันได้ลบกลับมา
ก็ดีนะ คือตอนนี้คือเข้าใจว่าเราก็ต้องกูต้องใช้ความเสี่ยงมันยังไงป่ะคือประมาณว่าแบบ เสี่ยงดวงสองครั้งอ่ะ ถ้าสมมุติครั้งแรกข้อยังไงครั้งแรกกูฆ่ามันไม่ตายใช่ป่ะกูเข้าไปเลยดีไหม
เข้าไปเลยเข้าไปไอ้นี่เลยกูว่ามันช้ากว่ามึง
อืม
ส่วนกูก็ คงต้องดักในกรณีที่มันเอามากูคงต้องดักมันอยู่แถวนี้
อ่า
ระหว่างนี้กูก็คง เก็บจ็อบแล้วกันกูจะเอา
อ่า
escape กู
เจอเลย
เฮ้ยเฮียมึงอยากได้ตังค์กูเหรอ เอาไปเดสัตว์
<laughs> กิดเล็ด
ให้กูหนี้เพิ่มขึ้นเหรอ
น่าจะใช่ เฮ้ยถ้ามันได้เจอก่อนแล้วกูเข้าไปแจมแล้วกูเข้าไปตีมันอีกที
ตีเลย กูว่ามึงชนะมัน นี่ได้บวกด้วย
น่าน ดูมันอวยกันแค่ไหนอะ ดูมันอวยกันแค่ไหนอะ
<laughs> กดแต่เวลาเจอมันอะกด
โอ้
strike เลยเว้ยมันไม
เพิ่มแม่งเพิ่มเลือดอีก
่นี่อัตโนมัติเว้ยคอมอะมันไม่เหมือนบอส
อืม
กด strike ได้ กูกล้ากด strike ด้วยถ้ากูเจอมัน
เจอใคร
เจอคอมเนี่ยกูกด strike แหละ
อ๋อ เหรอ
ในกรณีที่กูได้ก่อนกูกด strike เลยแต่ถ้าในกรณีที่กูได้ป้องกันกูจะกดโอเพราะมันตีกูไม่ตายแล้ว
อืม
turn เดียวเพราะกูเจอมาแล้ว
เองว่าถ้าเป็นกดซีเขาสไตล์ว่ามันจะไม่เคาน์เตอร์สวนมึงเหรอ
ไม่สวนมีสิทธิ์ที่เคาน์เตอร์สวนแต่ว่ามันไม่อัตโนมัติเพราะว่าวัดดวงใบตายกูว่ามาเกิด
อืม
เพราะกู save พระราชาแล้วไม่เป็นไร
เองว่ากูจะเดินเองเลยเหรอวะเผื่อมันเข้ามาแจมกูอะ
เดินลงหน้ามันได้ปะ
ไม่ได้เองว่ากูจะลงธรรมดาหรือว่าไงเพราะกูกลัวไอ้ที่นี่มาแจมเพราะแจมปุ๊บถ้าสมมติเข้าใจว่ามากูฟันมาไปก่อนแล้วให้ไอ้ที่นี่ได้โจมตีก่อนมันก็ชนะไปเลย
ลงทำไม ลง
แล้วเลิกกูน้อยกูจะรอจังหวะไงป่ะไอ้เนี่ยเจอมันแล้วสู้แล้วกูก็ทอยสามเต๋าเข้าไปแจม
งั้นมึงก็ทำตาม step ให้มันเจอถ้างั้นอ่ะ
กูจะเข้าพวกช่องอย่างเงี้ย
เพราะมันแจมอยู่แล้วดูท่าทางอ่ะมันน่าจะแจมให้ได้
แล้ว
revival มา ว้าได้ vanish power
มา Vandit Power O2 กูไม่อยากต้องการขาวตอนเนี้ยกูอยากเป็น dark เจออีกอะ มึงที่โหลวะไม่น่าใช่นี่
ไม่ใช่ที่โหล ไม่ใช่ที่โหล
โดนอะไรวะอย่าบอกนี่โทติกอะไรนะของมึงนะ
แบ็กเมลไนโตรเจลีนเหรอ
ไนโตรซลีน
ไนโตรเจลีนก็ระเบิด กูต้องตายอีกรอบใช่ไหม
แต่ระเบิดนี่บางครั้งกูไม่เห็นกว่ามันจะระเบิดบางทีก็นานนะ
มึงโดนไหมยังอ่ะ
ไม่เคยโดน
จริงๆมันโดนนะระเบิดอ่ะ
แต่กูอาจจะตายก่อนก็ได้มันเลยระเบิดเลยหายไป
ระเบิดมันจะระเบิดในกรณีที่มึงโดนอัดแล้วมึงไม่ตายมันจะระเบิดตู้ม
เอางี้กูเดินแต่กูจะเดินห่างๆหน่อยเพราะมันยังไม่ใช้ spin right round ต่อให้ได้6กูน่าจะไปตรงช่วงที่มันยังไม่ถึง แต่ถ้ากูเขากูมี spin right round อยู่ กูจะเดินธรรมดาก่อนช่วงนี้
มึง มี 5เต๋าด้วยไงมึงพยายามคำนวณมันลง5ช่องได้อะ
เดี๋ยวกูดูก่อนถ้ามันได้1
เอ้ยไม่
2 3 4 5 6กูต้องไปแถวตรงนี้
มึงก็เดินหามึงไม่รู้หรอกมึงจะทอยได้มันจะทอยได้ยังไง
กูดูเอาที่มันมากที่สุด
แต่มึงมี 3เต๋าแล้วไง
เอาตรงนี้ดีกว่า ให้มันเดินมานั่น หน้าเนี่ย
นี่ไงมึงเจอเองไอ้เหี้ย แล้วมึงเจอมึงก็ต้องบวกเองแล้วแหละ
กูเลือกขวายังไงก็ข้างแรกก็ 04
แต่ก็2 turn อยู่แล้ว มันชาร์จด้วยแล้วต่อไปถ้ามึงมันได้ก่อนมึงก็ไม่ตายเพราะมึงกันได้ทีหนึ่งถูกป่ะ
เออกูเรามีสิทธิ์นั่นแล้ว แต่ defense มันเยอะว่ะ
attack มึงก็เยอะมึงก็แดกยาเหมือนกันป่ะ
เออ
เนี่ยก็ตายอยู่ refund 500 กว่า
เฮ้ยดีแล้ว
แล้วขออย่างเดียวให้มันไม่มาแจมแค่นั้นแหละ
มันไม่ถึงกูเดินไปไกลแล้วถ้ามันไม่ใช้สามเต่ามาหากูอ่ะ
มันมี3เต่าป่ะล่ะ
มันแย่งกูไปไง
งั้นเดี๋ยวกูค่อย ยกหนี้ให้แม่งถ้างั้นอ่ะ งั้นกูมาเอ้ยเดี๋ยวกูมาดักรอเนี่ยเผื่อเจอใครมาเป็นเหยื่อ
อืม มึงว่ามันจะใช้สามเต่าเข้ามาหากูไหม
กูไม่แน่ใจกูไม่รู้
กูกลัวถ้ามันใช้สามเต่าปุ๊บกูจะฆ่ามันเลย <laughs> กูจะเล็งฆ่ามันเลย
ฆ่ามัน กูว่ามันจะเลือกฆ่ามึงก่อนที่จะฆ่า skeleton อ่ะ เหมือนคราวที่แล้วอ่ะ
So cool!
เพราะเลือดมึงอาจจะตายแล้วไง
เอ้ยกูยังไม่ได้โดนฟันเลยนะ
อ๋อยังไม่ได้โดนฟันใช่ไหม ถ้างั้นมันอาจจะเลือกมอนก่อนแต่มึงกับมันไงก็ตีกันอยู่ดี
เฮ้ยอย่าใช้เลยนะอย่าใช้นะอย่าใช้นะอย่าใช้นะเอ้ยไม่ใช้ด้วย
ไม่ใช้เห็นนะ
นะ
นี่มันก็เจอเหมือนกันในสัตว์
ไม่เป็นไรมันฆ่าเทียมไม่ตายกูฆ่าก่อน
เนี่ยมันก็เจอเหมือนกัน
เฮ้ยมันใช้เวท
ไม่แน่ว่ะ เลือดมันเยอะเว้ยเห็นน่ะ
เฮ้ยไม่ตาย
เลือดมัน1,000
เฮ้ยโอ้โหดูดิ
โอ้ยแม่ดูดิเอ
โคตรอวยอ่ะ
50อ่ะ
โคตรอวยอ่ะ
โอ้โห มึงดูเอจิพวกเราดิเอจิมือเกือบ100อ่ะไอ้เหี้ยโอ้โห
เอาเถอะไม่ตายกู
มึงต้องมิดดิ เนี่ยทีแกไม่มิดไอ้เหี้ย
ไม่มีไอ้เหี้ยแต่ไงกูก็ชนะแล้วอ่ะ เดี๋ยวไว้เขากูจะฟันเว้ย
เย็ดแม่โคตรเหี้ยเลย แล้วมึงก็ไปกระทืบแม่ง
All too easy.
ไม่กูว่ามึงทอยเต๋าออกมาเลยดีกว่า
กูรีบออกมาก่อนตอนนี้
เนี่ยได้มาแล้วเนี่ย เอจิเป็น100แล้วเหี้ยไม่มีผลเลย
กูเพิ่มเลือดไว้ก่อน
เย็ดแม่ status มาเหมือนกูเด้เลยเหี้ย กูอยากจะยอมตายหนึ่งทีเพื่อให้ระเบิดมันหายไป
ลึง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  โอ้ถ้าเมื่อกี้มันฟันโดนนะกูอยากให้มันโดนตายเลย
ไม่ตายยังไงมันก็ชนะ หมอนมันไม่สไตล์อยู่แล้ว
แล้ว defense มันเยอะด้วย มึงแย่งมันมาได้ปะล่ะ แหวนน่ะกูว่ามันน่าจะออกมา
ได้เด็
กูว่ามันน่าจะออกมา
กูว่ามันไม่ได้แหวนเพราะแหวนมัน drop ไปอยู่กับมึงแล้ว item quest มันไม่ออกมาหลายชิ้น เห็นป่ะ แหวนมันอยู่ที่มึงแล้ว
แสดงว่ามันจะเลงกูแล้วกูว่ามันเดาได้นะ
มึงก็สามเต๋ามาเลย
รู้แล้วเดี๋ยวก่อนนะไอ้แขกกูยังอยู่นะ กูสปินไล่ลาวแล้ว <laughs> เดี๋ยวมั่งนะอ้าวกูได้อย่างงี้กูไปนะ Dokapon Kingdom ได้เลย
มาเด มา Dokapon Kingdom ได้เลยนี่หว่า เราต้องทอยลง Dokapon Kingdom อีกทีหนึ่งว่ากูไม่แน่ใจ
ต้องกดช้าๆต้องกดช้าๆก่อน
นี่โคตรเฟี้ยวเลย 100G แค่นั้น
ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เหี้ยแม่โคตรดีเลยสัตว์ เราต้องลงปราสาทอีกดอกหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ต้องลงอีกรอบนึงใช่ป่ะมันไม่ให้เข้าเลยใช่ไหม
ไม่ให้เข้าเลย
มึงไปสู้กับมันแล้วเอานี่ให้มันไปดิ
เอาอะไรเอานี่ก็ใช่อะกูว่าดัก กูใช่ ให้ทั้งระเบิดให้ทั้งนี่แหละ
มันให้ได้2 ทีเลยเหรอ
มันให้ได้อย่างเดียว
ว่ามึงน่าเอาเงินจากมันไปนะ หรือไงเอาเงิน
ต้องคิดก่อนระเบิดนี่ก็เหี้ย
ระเบิดมันก็แค่เราตายแต่เงินอ่ะมึงยังไม่ได้ปลดหนี้นะยังไงมึงก็ไม่หายปลดหนี้มึงเอาเงินติดหนี้ให้มันไป
เออ
ระเบิดมันก็นั่นกว่า โอ้ มันต้องทอนไม่ได้5โอ้โหแล้วดู มันท่าน
มึงลองทอยได้5มึงก็จะได้มึงเนี่ยมึงกดใช้5เต๋าอ่ะลงได้เลย 1 2
เดี๋ยว 1 2 3 4 5ไม่ได้
กดใช้ 5เต๋าเนี่ยลงได้เลย
1 2 3 4 5เออจริงด้วย
โคตรเฟี้ยวเลยในที่สุดเราก็แก้สถานการณ์ถือว่า เหมือนเราได้แบบ super hard เลยนะถือว่าเป็น quest ที่ยากจริงๆมันจะต้องง่ายกว่านี้
ก็โลเราไปหมดแล้ว
เราได้สถานการณ์อะไรที่ยากตลอดเลยเรากูรู้สึกอ่ะ
แล้วไอ้เจ้าดาราชาก็งี่เง่ามากมึงโดน skeleton ให้ขโมยได้ไงวะมันเข้ามาปล้นได้ไงวะ
เย็ดแม่แล้วมึงก็กลายเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ต่อ
คนเราต้องมีขึ้นมีลง
เย็ดแม่
แต่กูจะไม่ให้ไอคอมันขึ้น
กูว่าที่โหลเลยมั้งเนี่ย
เงินกูก็ไม่ใช่ว่าได้เยอะนะจากพระราชาเนี่ยเพราะว่าพระราชาไม่ได้ให้เงินนะ แค่เอา quest มาให้จบเท่านั้นเอง ก็คือเงินหมู่บ้านน่ะมันไม่ใช่เงินของจริงอ่ะ
กูยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยว่ะกูทำไมกูอยู่ตรงกลางตลอดเลยวะกูโดนทิ้งไว้กลางทางเหรอ
เพราะมันต้องเอาเงินปลดหนี้ให้มัน
เย็ดแม่กูเป็นโปเตโต้โดนทิ้งไว้กลางทางไอ้สัตว์
มึงทำถูกแล้ว
ที่เธอเลือกเขา
Exchange อะไรวะกูลืมอ่าน ด้านล่างใช่ไหมพวก
อ้าวเงินกูหายปลดหนี้แล้วปืน
ไหนจริงเด
ไม่มีหนี้แล้วแล้วมี 30,000 กว่าบาทก็พระราชามันแจกตังค์ทุกคนมั้งว่าผ่าน
เย่
quest เนี่ย
มึงกลายเป็นคนไม่มีหนี้ละ มึงในการปลดหนี้มาช่วยมึงละ
ขอบใจมากเพื่อน
<laughs> โอ้ยถือว่ากูว่ากูสำหรับกูโชคดีด้วยแหละเพราะว่าครั้งแรกมันไม่ตีกู เห็นไหมล่ะครั้งที่สองอ่ะกูก็ได้ defense
I'm so cool!
กูรู้สึกว่ามันส่วนใหญ่โจมตีอยู่ที่ตัวเองมากกว่านะ ความรู้สึกนะไม่ค่อยอยู่ที่ตัวมันเท่าไหร่ เย้ มันมีแปดมันมีตังค์เท่าไหร่วะกูเห็นเงินเว็บ
มันจะมาเมืองใหม่
ไม่ เอ้ยเมืองใหม่เหรอเมืองใหม่มันต้องมาทางนี้เหรอ
เมืองเก่าเมืองเก่า มันมาเมืองเก่ามันมาแก้
อ๋อรักษา
status
คอมดูดิเวลามันทอนมันได้แต่เข้าที่ดีๆที่ต้องการ
เออ แม่งใช้สามเต่ามารักษาไอ้นี่แหละ
สามเต่าขโมยเลยนะไม่ได้สามเต่าด้วยความสามารถมันนะ กินก่อน